สวัสดีครับผมเซียนเฮียวครับ
อ๋อสวัสดี มิน เอฟ ซี ทุกท่าน เอา
คือว่างวดวงหนึ่งได้เติบอยู่พ่อ
ได้เติบอยู่ได้เติบนะเมื่อกี้ได้เติบ
แต่ว่าไปเป็นเลขเลขเลขสูตรที่เฮ็ดมานำก้น
แม่น
แม่นบ่ครับ
แม่น
เลขชุดใหญ่
เฮ็ด เฮ็ดมาใหม่
เลขชุดใหญ่นี่บ่เข้าแล้ว
บ่เข้าแล้ว
สองสามงวดนะครับ ที่เป็นเลขชุดใหญ่พอเซียนเฮียวว่ามื้อนี้สิบ่ลงแม่นบ่ครับ
บ่จะบ่ลงมื้อนี้จะบ่ลงส่วนในนี่จะบ่ลงแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันพลาดสามงวดแล้ว
ครับ เอาเป็นเลขคำนวณล้วนๆเลยมื้อนี้
แม่น
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเลขหลักพอเซียนเฮียวถ้าจับก็คือเข้าศูนย์สองนี่ครับ
แม่น
เลขจับอ่าหลักสิบพอเซียนเฮียวให้หนึ่งศูนย์หกนี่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 ผมจดไว้อยู่นี่
มันไปลงล่างหกบนมันก็ได้สองหกมันก็ได้ล่างงวดเมื่อกี้เลขหลักหลักสิบ
ครับ
ว่างวดนี้เอาแขนๆล้อมเบิ่งนี่
เอาแคนๆดิ
<laughs> งวดนี้เอาแขนๆบ่ต้องบ่ต้องเอาสูตรใหญ่มารวมเลยงวดนี้
ครับ นี่เด้พ่อหลักสิบพ่อให้หนึ่งศูนย์หกนี่เด้
อ่าหนึ่งศูนย์หก
หลักสิบมีหนึ่งมีศูนย์มีหกกันบ่หลักหน่วยมีหนึ่งมีสองมีเจ็ด
มันก็เข้าหน่วยคือกัน
ครับ
หน่วยก็เข้างวดเมื่อกี้
ที่จริงพ่อคำนวณเลขอันนี้ออกมาแต่ว่าพ่อบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าจับออกมาเป็นหกหาง เลขหกหางนี่พ่อจับออกมาจากเลขชุดใหญ่
แม่น
เนาะ
แม่น
นะครับ พวกนี้คำนวณได้ก็จริงแต่ว่าบ่ได้จับให้
มามา นี่แหละจังว่าบาดนี้มาจับแล้วบาดนี้
มานี่สิจับอาบาทนี่
มันบาดนี้จับเนื้อเนื้อเลยบาดนี้งวดนี้นะ
ครับ
<laughs> เนื้อเนื้อเลยนี่งวดนี้
ครับชุดใหญ่ไม่เอาลงแล้ว
บ่ส่วนใหญ่บ่เอาลง
เอา บาทนี้โอเคพ่อเอาแคนแคนขึ้นงวดวังหันเด้อจับหลักเลยพ่อ
รับหลักแล้ว
เตรียมพร้อมที่จะจดใช่แล้วครับ เลขหลักเอาพ่อหันหันมันมาทางผีมา
คำนวณกับมานั่นตัวนี้ก็ได้
เห็นว่าเลย
เป็นจ้ะ เราจะเบี่ยง
ตัวนี้มันก็ยังมาส้นซุ้มนี่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เอาเอา
สูตรนี้ยังมาส้นซุ้มสูตรใหม่อยู่
เดี๋ยวเด้อบาทนี้พอเดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนบาทนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเอาเลขหลักก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลขหลัก
เลขหลัก สิบ หลักสิบบนล่าง งวดที่ผ่านมานี่เพราะว่าหลักสิบนี่จะเป็นบนเป็นล่างแต่ว่าหลักหน่วยเนี่ย เป็นหน่วยบนที่ว่าหนึ่งสองเจ็ดเป็นหน่วยบน
มัน
บาดนี้หลักสิบรอบนี้เนี่ยพ่อได้ได้ตัวใดครับ
หลักสิบ งวดนี้เนี่ยตัวตัวเด่นนี่มันคือห้าหกเจ็ด หลักสิบ งวดเต็มมันเป็นบนเป็นบนคือกันละสองสูตรนี่
อันสูตรที่มันเข่าหนึ่งศูนย์หกเป็นสูตรใดพ่อ
สูตรนี้หนึ่งศูนย์หก
คือสี่เจ็ดศูนย์แม่นบ่
สี่เจ็ดศูนย์
แต่ว่าสูตรสูตรบวกสามนี่มันล้วนมันหนึ่งมันหลุดได้พ่อ
หลุดอยู่มันมาอยู่ล่าง
ครับแม่นมันลงล่าง
มันลงล่าง ว่าแต่ก็ยังเอามันคือเก่าเพราะว่า
สูตรบวกสาม บัดนี้รอบนี้พอจะเลือกสูตรใด
เอาสูตรนี้
สูตรที่มันเข่าน่ะเนาะ
แม่น
สูตรที่มันเข่าบนว่าหั่น
เอาสูตรนี้เขา
นั่นคือเราที่นั่นสี่เจ็ดศูนย์แมน สี่เจ็ดศูนย์นี่
ว่าแต่มันจะบ่ใครมานำกันเด้อย้อนหลังนี่เป็นสิบเที่ยวโอ้สิบงวดมันจะบ่มานำกันเลย
บ่จับคู่กันมาบ่ครับ
บ่จับคู่กันมาเด้อ ผมผมเฮ็ดย้อนหลังนี่มันสิบ่จับคู่กันมาจักเทื่อระหว่างสิบงวด
อืม
อ่า
เอ้ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งไหมพ่อที่เลขหลักพ่อมันกอดข้อกันมาออมลอมออมลอมมันมันเป็นอีกสูตรสูตรเก่าทิ้งไปแล้วบ่สูตรนั้น
สูตรนั้นทิ้ง
อ๋อมันหลุดก็ได้ทิ้งแม่นบ่ครับ
เออมันหลุดมันหลุดก็เลยทิ้ง
ครับ แต่ว่าสูตรนี้เข้าดีแต่ว่าจะบ่กอดข้อกันมา
บ่
เอาบ่เป็นหยังบ่กอดก็ได้เดี๋ยวไปกอดทางไมค์ก็ได้พ่อ
<laughs> ว่าแต่ เจ็ดเนี่ยมันส้นกันเนี่ยสองสูตรเจ็ดมันจีเด่นเนี่ย
ครับ ชนที่เจ็ด
ส้นที่เจ็ด
เอา
เนี่ยสูตรใหญ่เอาสูตรนี่มันก็ยังส้นเจ็ด
ครับ เอาเลขหลักก่อนเนาะเลขหลักหลักสิบนี้ สี่เจ็ดศูนย์เป็นทั้งบนและล่างวะพ่อ
บ่ ฟันบนรถ
บนเนาะ
นี่เลย สิบล่าง
อ๋อ เอาเอาบนไปก่อน
ครับ เขาว่านั้น แต่หน่วยบนลองดูมันจะเข้าอีกบ่ มันได้แล้วงวดหนึ่งแล้ว หน่วยบน
ครับ สิบบน สี่เจ็ดศูนย์ หน่วยบนอันไหนพ่อ หน่วยบนอยู่นี่ปะ
เก้า
หน่วยบนเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เพราะว่า คัดใส่ตัวนี้ได้
เนี่ย เดี๋ยวนะ เก้าศูนย์หนึ่ง เอาพ่อจับพ่อเอาตัวพี่บ่ครับมาจับ
เอาตัวนี้จับ
อ๋อเอาตัวนี้จับ
ว่าแต่ตัวนี้มันก็มีคือกัน
ก็มีอยู่คือกันมันชนกันที่เจ็ดเนาะ
เออมันซ้ำกันที่เจ็ดเลยเอาเจ็ดครับ
อ๋อพ่อสูตรนั่นพ่อเลือกเอาเจ็ดมาตัวเดียว
แมน
แต่ว่า ซึ่งสูตรนี้นี่ เอาหากับหกมานำ
แมน
ครับแต่ว่าสูตรที่เขางวดที่ผ่านมาพ่อจับเจ็ดอย่างเดียวสี่กับศูนย์บ่จับ
จับเจ็ด สี่กับศูนย์บ่จับ
อืมบาทนี้
ถ้าจับนี่มัน เขากลับออกก็ได้
ครับ
เออเขาเขามักศูนย์เขาออกก็ได้
ครับ
เพราะว่า
ตัดออกสองตัวมีแต่ตัวงามๆเอาสี่กับศูนย์ถิ่มเหลือหัวหาเอาหาหกเจ็ดตัวนั้นมาแทน
สีมันเริ่มไม่ยาก
เริ่มมายากกันบ่ครับ
นั่น
เอาเอาตามพ่อพ่อว่าอย่างไรก็วางสั่นละ
ไม่ยาก นี่เห็นมาสองกับสี่มันก็มาสองคือเก่าน่ะ
ครับ
วางงวดเมื่อกี้นี่
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้า จับคู่ คราวนี้สิบล่างเลยบัดนี้พ่อ มีปะอ๋อสิบล่างสี่แปดศูนย์
สิบล่าง
ครับสิบล่างสี่แปดศูนย์ หน่วยล่าง หน่วยล่างหน่วยล่างมีไปครับ
หน่วยล่างบ่บ่ทันมี
บ่
บ่ทันมีสูตรหน่วยล่าง
สี่แปดศูนย์นี่เด้พ่อสูตรที่มันมาดีงวดนี้สิบ่มาอยู่บ่มันมันมันหลุดไหมล่างมาหนึ่งตัวไหม สองกับสี่
งวดเมื่อกี้มันก็บ่หลุดเลยมันมาสองว่าแต่มันไปบน
มันไปบนครับแมน
เออ
ปกติมันสีมาล่างเนาะ
เออปกติมันมาล่าง
แต่ว่ามันไปบน วันนี้ก็ได้สองกับสี่ ครับเอาหรือว่าสิให้ไว้แต่เลขหลักสิบบ่ล่าง เลขจับคู่พอจะให้บ่
นี่แหละจับคู่น่ะจับคู่แล้ว
อ๋อเอาบนล่างเลยบ่พ่อ
ฮะ
บนล่าง
อัน
อันใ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 นเก้าหางนี่บนล่างเลยบ่ครับ
ตามที่จริงมันเป็นบนละฟันบนไปรด
บ่ อ๋อฟันบนไปโหลดล่างบ่ต้องสนใจมัน
อ๋อล่างมาตรงมาสนใจ
ครับแต่ว่าถ้าใครชอบเลขล่างให้จับหลักสิบไปสี่แปดศูนย์
เออ แมน
โอเคครับ
เขามักเลขล่างนี่จับไปรดนี่
ชัดเจน
เพราะว่าอันนี้มันเฮ็ดสูตรบนอยู่แล้ว
ครับ เอาเลขล่างพอเส้นเหี่ยว บ่ได้จับให้ให้แต่หลักสิบเนาะ ไผมากเอาไว้จับใส่โลดนั่นสี่กับสองน่ะเอ้ยสองกับสี่น่ะ
แม่น ว่าแต่
เอา
อาจจะเข้าได้งวดนี้ สองนี่มันอาจจะลงบน ถ้ามันนั่น
เอาโอเคครับ
อืมรับหมด
แมนจับจับจับกับสี่สอง
อ๋อ พี่น้อง
จับ นะครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยมันเดินดีอยู่งวดที่ผ่านมามันขึ้นบนนะครับสูตรนี้ แต่ปกติมันจะมาล่าง
ตัวนี้ไปลงล่างมันเปลี่ยนกัน
นะครับ มันสลับกัน
มันสลับกันนะนะ
ครับเบิ่งงวดนี้มันจะขึ้นมาบอเนาะ
แต่ว่าหยุดก่อนอันสูตรใหญ่
นะครับถ้า
ลองเบิ่ง
ท่านใดอยากได้เลขล่างให้เอาสิบล่างสี่แปดศูนย์นี่ครับมาจับกับ
มันนะ
สองสี่นี่โหลด
อืม
นะครับมาจับกับสองสี่โหลดสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีนั่นแหละ
นั่น
นะครับ เอาโอเคครับผมบัดนี้เบิ่งในส่วนอื่นๆด้วยบัดนี้พ่อ สูตรน่ะสูตรเก่งนี่นี่
อืม
สองหนึ่งสองนี่เจ็ดเก้าหกนี่ เป็นตามาบ่พ่อ
ว่าแต่ครับเบิ่ง เบิ่งฟอร์มมันน่ะ มันเด่นสองมันน่ะ
น่ามา
มันน่าจะมานะ เด่นสอง
งวดนี้เด่นตัวไหนครับ สองบ่พ่อ
เด่นสอง สูตรนี้สูตรนี้มันจะเด่นสอง
อืม
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้ แล้วจะได้อะไร
เด่นสองตี อาจสิมาล่างเนาะพ่อเนาะเด่นสองเนาะ
แม่น
ว่าตัวนี้บ่มีสอง
บ่บ่มี
เด่นล่างสองสี่สองแปดสองศูนย์สองยังสี่บ้าง <laughs> แต่ว่าอย่าลืมนะครับเด่นสองแต่สูตรนี้ส่วนใหญ่มันมักจะมาบนนี่พ่อเนาะ
หนึ่งสอง
มันสอบมาบนสองสูตรเพราะว่ามันเป็น
มาบนนี่ สูตรนี่มาบ่อยอย่าลืมเด้อครับสองหนึ่งสอง เมื่อกี้สองศูนย์สองบัดนี้ออกมาสองหนึ่งสองซะบ่
บ่ บ่แน่เด้อเอาศูนย์เอาศูนย์ออกเอาหนึ่งไปใส่นะหงายตึมเนาะ
สองหนึ่งสองสองสองสี่ อยู่ใกล้ๆกันนั่นเนาะ ค่าเขาสี่
เคยเป็น
อันนี้หวะ นะครับ
มันก็บ่แน่บ่นอนนะ
เดี๋ยวได้เลขสามตัวหลอกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งมาเนาะสูตรพอนี่ สองหนึ่งสองกับเจ็ดเก้าหกนี่
แต่ เลขอันนั้นก็มาแล้วแต่บ่เอาลง
อ่ะนั่นเลขอันไหนบ่
เลขอันนี่ล่ะนี่
สายลับบ่พ่อ
เออ
อืม
ใส่รับบ่
ให้รับนะบ่เอาลงเพราะว่ามันบ่เข้าสองงวดแล้วเนาะ
เอาเอาเอาลงในเปียงพอ
นะ
เอาลงในเปียงอาเทียนวันนี้มันมาที่เสียดายดิ
ว่าแต่เลขมาบ่คือบ่คืองวดนี้เด้ มันสิหกสี่ศูนย์หก สามศูนย์
นั่นละมันสิเข้าพ่อมา
แล้วบัดนี้เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดสามศูนย์
ถึกใจครับงวดนี้ ถึกใจผมเลยแมน
แม่นบ่ เอาแม่นก็
หลักศูนย์
ว่านี่บ่ให้ฟังเนี่ยคำมันนั่นน่ะ
อืม
เพราะว่ามาแล้วว่าแต่ว่าสิบ่ลงเนาะ
ลงพอลงงวดนี้แหละมันสิเข้าเอาจดละ
เออเนี่ย
จักหางมันบ่
ครับ สีหางตัว
สี่หาง
นี่ตัวใดแน่จับบ่
เดี๋ยวได้พอ อ่าสาย รับรับรับสาย
โดน
รับสายใหม่
รับสายไหม
อ๋อ
รับสายไหมรับสายไหม
มัน คำมันเข้าเนาะว่าแต่ก็สิซื้อไปน้ำอยู่
ครับ
ซื้อทุกงวดละเลขอาจารย์ก็ได้ คำมันบ่เข้าก็นั่นเนี่ยงวดนี้ก็ซื้องวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับเอาพ่อบอกไว้เลยครับสี่หาง
หก
หกสามศูนย์
เออหกสี่ศูนย์
หกสามศูนย์หกสี่ศูนย์นั่นบ่ครับ
แม่น ว่าแต่คืออยู่งวดเนี่ยเพราะว่ามันมานำกันมันคืองวดนั่น
ครับ งวดบางนึงนี่มันมาเข้าตาผมเลยพ่อ
อ่า
อันนี้คือเว้าตรงๆเนาะเห็นแล้วพอเลขสี่หางบ่มาน้ำกันเนาะ
แม่น มันบ่มานำกันเลยนั่นน่ะ
ครับ
งวดนี้มันมานำกัน เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์นั่น แค่สองหางนึง แต่เก่ามัน ช่วงช่วงมันเข้าเนาะ
ครับ
ช่วงมันเข้า มันสิมีสองหาง แต่งวดนี้มันก็มีสองหางว่าสิดักซื้อเอาผู้เดียวแล้วมันสิบ่ลงคลิป <laughs> แต่มันแปลว่าซั่นสิดักซื้อผู้เดียวบ่วะ
พ่อเบิ่งเด้อครับ เลขกลับนี่มันมาครับมาทางเดียวกับเลขพ่อเด้อ
อืม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะเพื่อพ่อเอาขึ้นเรื่องไงนะ เอาวางทางนี้เลยครับ วางนี้เลย เอา งวดนี้ถ้าให้ผมมองโดยส่วนตัวเนาะผมว่ามาสวยงามครับงวดนี้
เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์นี่ติ
ครับอย่าลืมว่าสูตรพ่อสูตรนี้เด้อมันเข้างวดที่ผ่านมานี่
อืม
แมนบ่ครับ
แม่นสุด
สี่เจ็ดศูนย์นี่เห็นบ่สี่เจ็ดศูนย์หลักสิบหลักหน่วยมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
อืม
ถ้าจับออกมาปุ๊บนี่เข้าสี่ศูนย์ทันทีเข้ากันเห็นบ่ เนี่ย
ที่จริงว่าสิบ่ลงให้ได้ว่าสิอักซะเกินงวด
เอาเสียอักเอาผู้เดียว
เสือมันนะ เพราะว่ามันหลายงวดนี่ตอน เอฟ ซี เนาะ
ยันบ่เข้าจังซี่บ่ครับ
เอ้ยยันมันบ่เข้า
พ่อแม่นเฮาแม่นเฮาให้ไปแม่นเลขเข้าผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อคือเก่า
ก็อยู่กับดวงคือว่านั่นแหละ
แม่นครับอยู่กับดวง
คืออย่างเมื่อกี้น่ะผมก็เป็นบ้าบ้ามาจับเฮ็ดไปมาก็ได้เสียวนึงของหลังนี้ล่ะ
อีหลี ครับ
ถ้าบ่เป็นบ้าก็เลยสิบ่ได้
อืม
แต่ว่า ตัวเลขที่พ่อจับนี่ อันนี้ถ้าโดยส่วนตัวผมเด้อพ่อ
ผมสิมัก มานี่
อืมมักมานี่บ่
งวดเนี่ย แม่น
แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวผมนี่ ผมว่าถ้าพ่อเอาตัวเก่ามาจับนี่สิสวยงามเลย
อืม
เนี่ยจับอันนี้ออกมานี่
อ๋อ
แต่ว่าพ่อเอาตัวนี้เป็นหลักเนาะตัวบวกสาม
เออตัว
ผมว่าเขาจับทางแล้วพ่อสูตรบวกสามเนี่ยมันเดินมาเดินมาหน้านี่ดีเด้
เออมันโดดโดดนะ
มันเดินมา
เริ่มมันเริ่มที่แปรแล้วนะ
ครับมันเดินมานี่ว่ามันเกือบปีแล้วแต่มันเดินมาตั้งแต่เดินสูตรมันเดินดีมากสูตรบวกสามนี่
อืม
บาดนี้เขาจับทางถือกับนี้เขาสิอ่านอวยออกไปทางอื่นนี่บาดนี้
อืม
มันก็เลยหลุดแล้วงวดวงนึงนี่หลุดเลย
ว่าแต่สูตรสูตรใหม่เฮาเฮาก็สิลอง
ครับ
ว่าแต่มันใกล้เคียงตัวนี้
ครับ
มันมันมันหนีตัวนี้สูตรนั้น
ครับ
งวดเมื่อกี้เข้าแล้วว่าแต่เสียมันเข้าจักสองงวดเขาก็สิปล่อยออก
ครับ
มันห้า ห้า เจ็ดห้าศูนย์ สูตรนั้นว่าแต่มันใกล้เคียงกับตัวนี้มัน
เจ็ดห้า
ก็เลยว่าตัวนี้มันมาก่อนก็เลยว่าเอาเอาเอาสูตรนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ พอเส้นเหี่ยวว่ามันบ่มันมักสิบ่กอดข้อกันมาว่าติ
บ่มันจะบ่ค่อยกอด
เจ็ดสี่ศูนย์สามตัวเลย
รับได้ไหม
ผมจะเห็นเออนี่เนาะ
จ้ะ
เนี่ย คันสิบ่กอดมันอาจสิเป็น เป็นตัวนี้ก็ได้ โอ้ยแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้พอมันอาจสิกอดมากมันก็มีเป็นไปได้คือกันเนาะครับ
แม่นแม่นแม่น บ่อันนี้ตามผมเฮ็ดย้อนหลังซื่อความหมายมันน่ะ
ครับ มันบ่มักสิกอดข้อกันมา
ว่า เออมันบ่มักสิกอดมันสิมาตัวหนึ่ง
ครับมันมันแตก
ส่วนมากจะมาตัวเดียว
ครับ
ส่วนมาก
สิ่งเด่นกันมาโหลดจังซี่ดี
เออมันสิซิ่งกันเลยงวดเมื่อกี้มันก็ซิ่งศูนย์
ครับ ครับศูนย์แห้งก็มูวันวังหันมาจับกับสองเขากับแกบบาทหนึ่ง
เออ
อ่ะเนะ นี่แป๊บเดียวนึงคือสิบเจ็ดนาทีแล้วบาทนี่
ค่ะแม่
เนี่ย <laughs> เอาวันนี้พ่ออ่าตัวที่พ่อชอบนี่พ่อสิบวงเลยบ่ครับในส่วนของ เลขจับคู่ครับ
เลขจับคู่ก็วงนั่นแหละ
เอา
วงเจ็ดเก้าตัวสอบ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลยบ่ครับ
นั่นเจ็ดเก้ากับหกหนึ่ง
นี่ โอเคเลยครับ เบิ่งเด้อครับผมบาทนี้พอเซียนเฮียวจับ คู่ให้แล้ววงให้พร้อมครับ เน้นไปที่เจ็ดเก้ากับหกหนึ่ง นะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเด้อครับเด้อ หลักสิบเป็นตัวนี้เป็นหยังจับคู่ออกมาคือเป็นยังซี่
อืม
นะครับ พอเซียนเฮียวหลักสิบนี่พอเซียนเฮียวบ่ได้เอาตัวนี้จับพอเซียนเฮียวเอาสูตรบวกสามมาจับซึ่งสูตรบวกสามก็คือ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดตัวนั้นมานะครับมาจับมันก็เลย อ่ามาจับกับหลักหน่วยของพ่อ นะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าสูตรนี้มันจะ อันนี้มันก็จะติดศูนย์อยู่บ่แต่มันติดอยู่ท้ายมันบ่ติดทั้งหน้า
ครับ ครับ
ถ้าผู้มักศูนย์เฮากลับออกก็ได้มันมันมันสามตัวหนึ่งเนาะเออ
ครับ ครับ
ติด
แต่ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้อยากจับสูตรนี้ก็แล้วแต่เลือกเอาเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมอ่ะโอเค ชัดเจนและชัดแจ้งบาดนี้ วันนี้สูตรล็อกกำลังวันชุดใหญ่บ่ต้องลง
บ่ฟ้าวลงให้มันผ่านอีกจักสามงวดเบิ่งมันจักสามงวดก่อน
ครับ ครับมันหลุดมาสามงวดนะพ่อเนาะ
เออมันหลุดมาสามงวดบางที่เพิ่น โอ้เป็นเหลือเชื่อ
ครับ ไม่เคยหลุดอุ้ยปุ้ยขนาดนี้บ่ครับ
เหลือเชื่อ บ่เคยหลุดปานนี้จักเทื่อ
ครับผม
หลุดมาได้จั่งใดเก่งอยู่
<laughs>
หรือมันสิเสื่อมศรัทธาก็
ผมมักเด้อ
อืม
บ่จัก
ผมสิซื้อสุดโตเลยนี่รับสายใหม่
เป็นเก้าแล้วนะคะ
แม่น มักอยู่ นี่
หมดแต่เราก็ย้ำนั่น
ครับ
เน้นเด้อเน้นเด้อ
อ๋อเพิ่นย้ำพอมาเน้นเด้อบ่พ่อรับสายใหม่
แม่น เออ
อืม
อืม
เน้นเด้องวดนี้เด้อ
เอาผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็สิได้แล้วล่ะที่เด็ดถ้าไผเบิ่งบ่จบก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
<laughs> เอาโอเคขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับโชคดีโชคดี
ขอบคุณค่ะ